มันสมองของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ บทที่ 11 การโต้เถียงในวงเล็บ Argument สะกด ARGUMENT การโต้เถียงนั้นตามธรรมดาเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำเพราะมีน้อยคนนักที่จะโต้เถียงได้ด้วยความสงบ การโต้เถียงมักจะทำให้เกิดความขัดข้องหมองใจหรือมึนตึงห่างเหินกันไปกลายเป็นเครื่องทำลายมิตรภาพในระหว่างบุคคล เราอาจจะเถียงชนะแต่ถ้าเราเถียงชนะบ่อยเข้าแล้วเพื่อนของเราจะน้อยลงไปทุกทีคนที่เถียงแพ้เราและจำนนแก่ถ้อยคำ อาจทำให้เขาหยุดเถียงเราต่อไปแต่ไม่แปลว่าเขารู้สึกตัวและเห็นชอบตามถ้อยคำของเรา ยิ่งในการโต้เถียงกับผู้ที่อยู่สูงกว่าเราด้วยแล้วถึงแม้เราจะคิดถูกพูดถูกสักเพียงไรก็จะเอาชนะด้วยเหตุผลถ้อยคำของเราเท่านั้นหาได้ไม่ จำต้องมีวิธีอื่นประกอบด้วยเพราะฉะนั้นในบทเรียนเรื่องการโต้เถียงนี้ เราจึงมีข้อที่จะต้องพิจารณาอยู่3ประการคือ 1. เรื่องชนิดใดที่เราไม่ควรโต้เถียงเสียเลย 2. ในการโต้เถียงจะทำอย่างไรจึงจะได้ผลที่ต้องการและมิให้เสียทางไมตรีด้วย 3. มีวิธีใดบ้างที่จะช่วยให้เราสามารถเอาชนะในการโต้เถียง 1. เรื่องที่เราไม่ควรโต้เถียงเสียเลย กอไก่เรื่องที่ไม่เป็นแก่นสาร เวลาของเรามีน้อย และกิจการที่เราต้องทำมีอยู่มาก ถ้าหากเราจะเอาเวลาของเราไปใช้ในการโต้เถียงสิ่งซึ่งแม้เราจะเอาชนะได้ก็ไม่ยังประโยชน์อันใดให้เกิดแก่เราเลยดังนี้แล้วก็ได้ชื่อว่าเราเอาเวลาไปใช้ในการเหลวแหลกและเราควรตีราคาเวลาของเราให้มากกว่านั้น ฉะนั้นก่อนที่เราจะโต้เถียงเรื่องอะไรควรพิจารณาเสียก่อนว่าจะมีประโยชน์อะไรบ้างสำหรับการโต้เถียงเช่นนั้น ถ้าเห็นว่าไม่เป็นสาระอันใดแล้วใครจะเข้าใจอย่างไรก็ควรปล่อยให้เขาเข้าใจไปเถิดปัญญาของเราเป็นสิ่งที่มีค่าควรเมืองหาบังควรที่จะเอาไปหมกกับโคลนตมเช่นนั้นไม่ ขอไข่มีปัญหาเรื่องที่จะตกลงกันไม่ได้เช่นปัญหาที่ว่า ศาสนาไหนดีบ้านเมืองของใครเจริญกว่ากันอาชีพทางไหนจะดีกว่ากันหรือปัญหาที่ปราศจากเหตุผลดังที่กล่าวมาแล้วในบทต้นๆเช่นว่า กลางวันมีก่อนกลางคืนหรือกลางคืนมีก่อนกลางวันไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่ดังนี้เป็นสิ่งที่จะตกลงกันไม่ได้ยิ่งเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับความดีของศาสนาและความเจริญของบ้านเมืองหรือความเหมาะสมของอาชีพเช่นนี้แล้วก็ไม่บังควรที่จะโต้เถียงกันเลย เพราะเป็นปัญหาที่จะเอาชนะกันไม่ได้โดยแท้ ศาสนาบ้านเมืองและอาชีพของใคร คนนั้นก็ต้องว่าดี การโต้เถียงปัญหาชนิดนี้มีแต่จะนำความบาดหมางมาให้มากกว่าอย่างอื่น คอควาย การโต้เถียงกับคนที่ไม่มีความคิดก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องหลีกเลี่ยง เพราะคนที่ไม่มีความคิดนั้นตามธรรมดาย่อมจะมีลักษณะที่เลวทรามอีกสองประการเข้ามาประกอบอยู่ด้วย คือความหัวดื้อกับความหน้าด้าน และถึงแม้เราจะเอาชนะคนทั้งหลายในโลกได้ ก็ยังมีอีกสองจำพวกที่จะเอาชนะได้ยากหนักหนา คือคนหัวดื้อกับหน้าด้านนี่เอง ถ้าเราโต้เถียงกับคนชนิดนี้ นอกจากจะไม่มีผลดีอันใดแล้วยังเป็นเครื่องชวนให้เราเกิดโทสะกลายเป็นร้ายได้มาก เมื่อเราได้พบคนชนิดนี้ควรจะรู้สึกดีใจว่าเราได้พบคนที่โง่กว่าเราคนหนึ่งและควรปล่อยให้เขาพูดกันคนเดียวเราเป็นแต่ลูกขุนพลอยพยักว่าอะไรว่าตามเขาได้เป็นการดี คนชนิดนี้เราจะเอาชนะไม่ได้และถึงจะเอาชนะได้ก็ไม่เป็นประโยชน์จะยอมแพ้เสียทีเดียวก็ไม่เสียหายอะไรเลย 2. จะโต้เถียงอย่างไรจึงจะได้ผลที่เราต้องการและไม่เสียทางไมตรี มีข้อแนะนำที่ข้าพเจ้าเห็นดีและเราควรทำตามคือกอไก่อย่าโต้เถียงเลยเป็นอันขาดถ้าเราไม่สามารถจะทำได้ด้วยความสงบ ข้าพเจ้าได้กล่าวมาข้างต้นแล้วว่าการโต้เถียงเป็นเหตุให้เกิดโทสะฉะนั้นคนที่ฉลาดในการโต้เถียงมักใช้วิธียั่วให้อีกฝ่ายหนึ่งโกรธเพราะเมื่อความโกรธมีขึ้นในผู้ใดแล้ว ก็เป็นเครื่องทำมันสมองให้มืดมนคิดอะไรไม่ได้ใครที่บันดาลโทสะในเวลาโต้เถียงแล้วจะต้องพ่ายแพ้เป็นแน่นอน ความรู้ความคิดที่ตนมีอยู่ก็เสื่อมหายไป ข้าพเจ้าได้เคยเห็นคนที่โต้เถียงเก่งๆในที่ประชุมคนเหล่านี้สามารถหัวเราะได้ในสิ่งที่ไม่ขบขันเลย ในเวลาโต้เถียงย่อมพยายามแสดงอาการรื่นเริงและหัวเราะไปด้วย กล่าวกันว่าคนเหล่านี้จะต้องหัดหัวเราะหัดแสดงกิริยาร่าเริงไว้เสมอ เรื่องที่ไม่ขบขันก็พยายามเอามาทำให้ขบขันขึ้นเป็นวิธีดีที่สุดที่จะช่วยไม่ให้มีโทสะในเวลาโต้เถียง ขอไข่พยายามยอมตามในข้อที่ไม่สำคัญ แต่ส่วนที่สำคัญที่เราต้องการจริงๆนั้น ควรจะพูดเลี่ยงไปเสียว่าเขาในวงเล็บฝ่ายปรปักษ์คงจะลืมนึกไป มีคนน้อยนักในโลกนี้ที่ยอมว่าตัวคิดผิดแต่มีโดยมากที่ยอมรับว่าตัวลืม สิ่งไรที่ทำผิดไปแล้วแทนที่จะรับผิดตรงๆมักจะแก้ว่าลืมไปเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะชี้ลงไปตรงๆว่าที่เขาพูดนั้นผิดเช่นนี้คนคนนั้นอาจไม่ยอมเลยเป็นอันขาดคงดื้อดึงหาเหตุผลมาประกอบความเห็นของตัวที่ผิดๆไปแล้วนั่นเองถ้าหากว่าเป็นผู้มีอำนาจวาสนามากกว่าเราก็จะต้องยอมแพ้ทั้งถูกผลที่เราต้องการก็ไม่ได้ สิ่งที่เราต้องทำกลายเป็นเรื่องผิดไปทั้งอัน เพราะฉะนั้นทางดีที่สุดเราควรพูดเลี่ยงไปเสียว่ามีข้อหนึ่งหรือหลายข้อที่เขาลืมนึกถึงเพราะคนทุกคนอาจลืมได้หรือว่าเขามองเลยไปเสีย เพราะเขามีการงานมากไม่สามารถจะตรวจตราให้ละเอียดได้ วิธีข้างหลังนี้เป็นวิธีดีอยู่เพราะการที่ยอมมนุษย์นั้นไม่มีอะไรจะดีเท่าที่พูดว่าเขามีงานมาก ข้อควายถ้าเราเห็นว่าคำที่คนคนนั้นพูดผิดอย่างกลับดำเป็นขาวเช่นนี้เราก็ไม่ควรชี้ลงไปตรงๆว่าเขาผิดถึงปานนั้นควรจะพูดว่าตามความเห็นของเขานั้นก็ดีอยู่แต่ยังมีอีกทางหนึ่งที่น่าคิดดังนี้แล้วก็อธิบายความเห็นของเราให้เขาฟังต่อไปโดยอย่าให้เขารู้สึกตัวว่าเราตั้งใจจะพิสูจน์ว่าความเห็นของเขาผิดต้องให้เป็นว่าเราตั้งใจจะอธิบายว่ายังมีทางคิดได้อีกทางหนึ่งซึ่งบางทีจะเหมาะกว่าสะดวกกว่าทำให้สำเร็จรวดเร็วกว่าเป็นการเสนอความเห็นของเราขึ้นมาอีกอันหนึ่งเท่านั้น งองูถ้าหากว่าเหตุผลที่เขายกขึ้นมาสนับสนุนความเห็นของเขานั้น มีข้อใดข้อหนึ่งที่จะกลับกลายมาเป็นเครื่องสนับสนุนข้อเถียงของเขาเข้าแล้วควรจะรีบจับเอาทันทีและยกย่องเหตุผลข้อนั้นให้เด่นขึ้นยกอุทาหรณ์อย่างง่ายๆเช่นเพื่อนของเราชวนเราลงเรือไปเที่ยวเล่นในวันอาทิตย์เราไม่ต้องการไปเขาอธิบายเหตุผลในการที่ไปนั้นหลายประการเช่นว่า เป็นการเปลี่ยนอากาศจะได้เห็นภูมิประเทศที่แปลกเป็นการเปิดหูเปิดตากระทำความสบายให้แก่ร่างกายและใจ เรือที่จะไปก็ใหญ่พอและถ้าฝนไม่ตกแล้วก็จะได้รับความสะดวกทุกอย่างในบรรดาเหตุผลที่เขาอ้างมานี้ มีข้อหนึ่งที่จะกลายมาเป็นเครื่องสนับสนุนฝ่ายเราคือข้อที่ว่าฝนตกจึงควรรีบจับเอาทันทีและยกยอให้เด่นขึ้นเช่นว่าการที่เขาคิดถึงเรื่องฝนตกนั้น เป็นความคิดที่รอบคอบยิ่งนักเพราะเมื่อฝนตกแล้วเราอาจเป็นหวัดหรือกลายเป็นไข้ได้ง่ายๆ ความสุขสบายที่เราต้องการจะได้รับก็จะกลายเป็นความไม่สบายไปดังนี้ คนคนนั้นย่อมถูกยอโดยไม่รู้สึกตัว และบางครั้งไม่ทราบว่าความประสงค์ที่แท้จริงของเราคือไม่ต้องการจะไป รวมใจความว่า ข้อสำคัญที่เราจะโต้เถียงให้ได้ผลและมิให้เสียทางไมตรีเกิดบาดหมางกันนั้น เราจำเป็นจะต้องยอมรับว่า ข้อเถียงของฝ่ายปรปักษ์นั้นถูกต้องอยู่แต่ยังมีอย่างอื่นอีกที่เขาลืมนึกหรือที่เขาปล่อยให้เลยไปเสียด้วยความพลั้งเผลอไม่ได้เก็บเอามานึก แต่ต้องไม่ลืมพูดว่าความคิดความเห็นของเขานั้นมีข้อที่ถูกต้องดีอยู่มากนี้เป็นข้อสำคัญยิ่งข้าพเจ้าได้เคยพบคำสอนอันหนึ่งในภาษาอังกฤษซึ่งเวลานี้ลืมชื่อผู้แต่งเสียแล้วจำได้แต่ข้อความอันนั้นว่า Make the people think they are all right they will think you are all right ในวงเล็บพึงทำให้คนทั้งหลายคิดว่าเขาคิดถูก เขาจึงจะคิดว่าท่านคิดถูก ในการโต้เถียงทุกๆเรื่องเราจะเห็นได้ว่าผลย่อมจะเกิดขึ้นสามทางทางที่หนึ่งฝ่ายปรปักษ์ของเราไม่ยอมแพ้และไม่เชื่อเหตุผลของเราเสียเลยอันเป็นผลที่ใช้ไม่ได้อย่างเดียวกับว่าเราเถียงเสียเวลาเปล่าไม่ได้ประโยชน์อะไรทางที่สองฝ่ายปรปักษ์ของเรายอมแพ้เพราะจำนนแก่ถ้อยคำไม่มีทางเถียงอีกต่อไปแต่เขาก็ไม่เชื่อเหตุผลของเราอยู่นั่นเองเช่นนี้ก็ยังเป็นผลที่ใช้ไม่ได้เพราะเขาอาจยอมแพ้เพียงชั่วคราวจนกว่าจะหาเหตุผลมาโต้เถียงเราต่อไปได้อีก หรือมิฉะนั้นก็รู้สึกอับอายขายหน้าบันดาลให้เกิดความโกรธเกลียดความพยาบาทขึ้นได้ต่อไปแต่ผลที่เราจะได้ดีที่สุดจากการโต้เถียงของเรานั้นเป็นทางที่สามกล่าวคือเขายอมแพ้และเขาเชื่อเหตุผลของเราด้วยเป็นทางที่เราเอาชนะได้อย่างดีเลิศเป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าของเราทรงใช้มาตลอดกาลกล่าวคือเจ้าลัทธิทั้งหลายที่เข้ามาโต้เถียงกับพระองค์นอกจากจะจำนนจนไม่รู้จะกล่าวตอบอย่างไรได้แล้วยังปลงใจเชื่อในพุทธวาจาจนยอมตนลงเป็นสาวกเพราะฉะนั้นถ้าเราจะโต้เถียงในกิจการอันหนึ่งอันใดจงเพ่งเล็งปรารถนาให้ได้ผลในทางที่สามนี้ ถ้าหากเราจะหวังเอาผลในทางนี้ไม่ได้แล้วก็ไม่โต้เถียงเสียเลยจะดีกว่า อย่างไรก็ดีหลักสี่ประการที่กล่าวมาข้างต้นแล้วจะช่วยให้บรรลุผลอันที่สามได้มากๆ 3. ทางที่จะโต้เถียงเอาชนะ ทางที่เราจะเอาชนะในการโต้เถียงได้นั้นมีหลักที่จะช่วยอยู่2ประการคือ 1. เหตุผลและ 2. การแยกข้อโต้เถียงออกไปเป็นอันๆในข้อที่1นั้น ข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้วในบทที่8ว่าด้วยการคิดหาเหตุผลให้ถูกทาง ขอให้ท่านนำเอามาเป็นคำอธิบายในที่นี้ด้วย ในข้อ2เป็นการสำคัญนัก เพราะถ้าเราแยกข้อโต้เถียงออกเป็นส่วนๆไม่ได้แล้วเราจะหาเหตุผลเข้าไปประกอบไม่ได้ ข้อเถียงบางอันเมื่อเราฟังเข้าแล้วก็รู้สึกทันทีว่าผิดแต่บางครั้งเราอธิบายไม่ได้ว่าข้อผิดอยู่ที่ไหนทั้งนี้ก็เป็นเพราะเราไม่ได้แยกข้อเถียงออกเป็นอันๆไปข้าพเจ้าขอยกตัวอย่างให้ท่านดูอันหนึ่งดังนี้มีคนคนหนึ่งพูดว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้ชาย ท่านไม่ใช่ข้าพเจ้าเพราะฉะนั้นท่านไม่ใช่ผู้ชาย หรือว่าบ้านในแดงทาสีผิดกับบ้านในเขียว บ้านในเขียวทาสีผิดกับบ้านในดำ เพราะฉะนั้นบ้านในแดงกับบ้านในดำต้องทาสีเหมือนกันเราได้ฟังครั้งแรกก็รู้สึกทันทีว่าเป็นคำพูดอย่างโง่ๆและผิดด้วยประการทั้งปวง แต่จะให้อธิบายว่าโง่ที่ข้อไหน ผิดด้วยประการใดนั้นไม่สู้ง่ายนัก เพราะฉะนั้นเขาจึงสอนให้รู้จักแยกข้อโต้เถียงออกเป็นส่วนๆว่าข้อไหนพอที่เราจะรับได้และข้อไหนเป็นข้อที่ผิดแท้วิธีแยกนั้นเขาสอนไว้ดังนี้ เอาอุทาหรณ์ข้อหนึ่งเป็นตัวอย่าง 1. คำที่เขาพูดว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้ชายนั้นเรายอมรับได้เพียงครึ่งเดียวคือว่าเรายอมรับว่าเขาเป็นผู้ชายจริงแต่เรายอมรับไม่ได้ว่าเขาเป็นผู้ชายเสียคนเดียวในโลก 2. คำที่เขาพูดว่าท่านไม่ใช่ข้าพเจ้านั้น เรายอมรับได้ทั้งหมด 3. คำที่เขาลงท้ายว่าเพราะฉะนั้นท่านไม่ใช่ผู้ชายนั้นเรายอมรับไม่ได้เลยเพราะเขาจะเป็นผู้ชายเสียคนเดียวในโลกไม่ได้อุทาหรณ์ข้อที่2 1. คำที่เขาพูดว่าบ้านในแดงทาสีผิดกับบ้านในเขียวนั้น เรายอมรับได้ 2. คำที่เขาพูดว่าบ้านในเขียวทาสีผิดกับบ้านในดำนั้นเราก็ยอมรับได้เหมือนกันแต่ทว่า 3. คำที่เขาว่าเพราะฉะนั้นบ้านในแดงกับบ้านในดำต้องทาสีเหมือนกันนั้นเรารับไม่ได้เพราะสีในโลกนี้ไม่ใช่มีแต่เพียงสองสีเท่านั้น วิธีแยกข้อเถียงเช่นนี้กระทำให้เรามองเห็นทางเถียงได้ถนัดและไม่ใช่เป็นของเด็กเล่นเลยฝรั่งตั้งเป็นวิชาอันหนึ่งเรียกว่า Syllogism ในวงเล็บ SYLLOGISM และมีหนังสือเรียนเล่มโตๆ วางหลักตั้งแต่ปัญหาที่ง่ายที่สุดดังอุทาหรณ์สองอันที่ได้ยกมาข้างต้นแล้วขึ้นไปจนปัญหาที่ยากที่สุดมีข้อบังคับที่ต้องเรียนจำอยู่มากมายก่ายกองจะนำมาเขียนลงทั้งหมดในที่นี้ก็เป็นการเหลือบ่ากว่าแรงของหนังสือมันสมองที่ข้าพเจ้าจะนำมาแสดงไว้สองอุทาหรณ์นั้น ก็เพื่อแสดงให้เห็นว่า จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องแยกข้อเถียงออกเป็นส่วนๆเท่านั้น แบบฝึกหัดต่อไปนี้จะช่วยให้ท่านมองหาหนทางที่จะใช้สำหรับการโต้เถียงได้บ้าง แบบฝึกหัดการโต้เถียงวันจันทร์ เขียนตอบปัญหาเหล่านี้ 1. ท่านโต้เถียงดีหรือไม่ยกเอาอุทาหรณ์ที่เป็นมากับตัวท่านเองขึ้นเป็นอุทาหรณ์ประกอบคำตอบสัก 3-4 เรื่อง 2. ท่านสามารถค้นหาได้หรือไม่ว่าอะไรเป็นเหตุให้ท่านโต้เถียงไม่ได้ดี ลองนึกหาวิธีแก้ไขดู 3. ถ้าท่านรู้จักโต้เถียงได้ดีกว่านี้ท่านจะได้ประโยชน์อันใดบ้าง แบบฝึกหัดการโต้เถียงวันอังคาร เขียนโต้เถียงข้อความต่อไปนี้ การที่เราใช้ปากกาเขียนหนังสือนั้นก็เช่นเดียวกับที่เราใช้เท้าสำหรับเดิน แต่เมื่อเรายังหนุ่มแน่นเราเดินได้โดยไม่ต้องใช้ไม้เท้า เพราะฉะนั้น เมื่อเรายังหนุ่มแน่นเราก็อาจอยู่ในโลกได้โดยไม่ต้องใช้ปากกาเหมือนกัน แบบฝึกหัดการโต้เถียงวันพุธ เขียนโต้เถียงข้อความต่อไปนี้ เราไม่ชอบคนที่เราไม่รู้จัก เรารู้จักนายกเพราะฉะนั้นเราต้องชอบนายก การขายฝิ่นต้องขออนุญาต การขายปืนต้องขออนุญาตการขายแบบเรียนกระทรวงธรรมการก็ต้องขออนุญาต เพราะฉะนั้นฝิ่นปืนกับแบบเรียนกระทรวงธรรมการเหมือนกัน แบบฝึกหัดการโต้เถียงวันพฤหัสบดี เขียนตอบโต้เถียงข้อความต่อไปนี้ การที่คนเดินมากเป็นการบำรุงร่างกายถูกต้องตามหลักอนามัย เพราะเป็นการออกกำลังสูดอากาศที่สดชื่นสมัยนี้เรามีรถใช้ทำให้คนเดินน้อยลงผิดหลักอนามัยและรถเป็นเครื่องทำลายชีวิตมนุษย์ฉะนั้นควรออกกฎหมายห้ามมิให้มีรถในเมืองไทย แบบฝึกหัดการโต้เถียงวันศุกร์เขียนโต้เถียงข้อความต่อไปนี้ ชาติแอฟริกันทั้งหมดมีผิวดำชาติแอฟริกันเป็นคนเพราะฉะนั้นคนต้องมีผิวดำความสะเพร่าเป็นเหตุให้เสียของการเสียของเป็นเหตุให้เกิดความพยายามที่จะหาใหม่ เพราะฉะนั้นความสะเพร่าเป็นเหตุให้เกิดพยายาม แบบฝึกหัดการโต้เถียงวันเสาร์ 1. ท่านสามารถโต้เถียงได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนหรือไม่ 2. ท่านได้คติอันใดขึ้นใหม่บ้างในชั่วสัปดาห์นี้ 3. ท่านได้กำหนดกิจการที่จะต้องทำและได้ทำครบถ้วนตามที่กำหนดไว้หรือไม่ 4. จงเขียนที่หมายแห่งชีวิตของท่านไว้ในที่นี้